นะฮะไม่เป็นไรเราเปิดขึ้นมาเราก็จำได้เองนะ
ไม่ ใช่
ใช่ครับ
เอาเพลงนี้
ครับ
เอาใจแฟนๆอัศนีวสันต์อีกรอบดีกว่า
เอาอีกแล้วเหรอฮะ
พอพูดอัศนีวสันต์ปุ๊บนี่ทุกคนเฮกันขึ้นมาทีเดียวเลยทีเดียวนะฮะเราก็ไม่บ่งบอกวัยเท่าไหร่เลย
บ่งบอกถึงวัย นะฮะโดยเฉพาะข้างหน้านี่นะฮะตรงนี้ใช่เลย แต่ว่าแม่พี่ไม่รู้จัก
อะไรนะ อะไร
แม่พี่บอกว่าไม่รู้จักหรอกครับอัศนีวสันต์เนี่ยนะฮะ
เหรอ อ๋อ อัศนีวสันต์แม่พี่ฟังแต่ไมเคิลแจ็คสันใช่ไหม
ไม่ใช่
โอ้โห
อาไม้บอกว่าอัศนีวสันต์ก็สมัยหม่าม้าสาวๆเนี่ยอัศนีวสันต์ยังเป็นเด็กอยู่เลย
อ๋
อ๋
นะฮะ
อ
อ
ต้องแบบว่านู่นเลยนะครับ
แม่ยังไม่เว้นนะ
แกรนเอ็ก รู้จักใช่ไหม
อะไรอ่ะ
ถนัดสีเลยนะฮะ
คืออะไรอ่ะจรัสศรี
สุนทราภรณ์อย่างนี้นะฮะ
ถนัดศรีหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีที่ชิมกับข้าวเหรอครับเขาร้องเพลงเหรอ
ไม่ใช่ มาร้อง
อ๋อจริงเหรอ
ดีนะไม่บอกว่าถนัดศรีชวีวันนะครับไม่มีครับไม่มีนะไม่รู้นะอ่ะนะฮะเราฟังเพลงนี้ดีกว่านะครับ
เย้
ลุยครับผมให้คุณเด่นที่สุดเพลงนี้
เข้าท่อนไหนฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน
ดูไม่เข้ากับเพลงนะ
เจอ ป้า ได้รู้และได้ยินในข่าวร้ายบางอย่างได้รู้ทุกครั้งก็ยังห่วงใย อย่างน้อยฉันและเธอก็เคยรักเคยฝากหัวใจ ได้รู้ว่าเธอไปกับเขาลำบากได้รู้ว่ารักเริ่มจะกลับรัง ก็คงแยกและจากกันไปอนุบาลหมีน้อยว่าเลย ทบทวนกันดูสักที ไหม แล้วเปิดใจ สักหน่อย แล้วนับหนึ่งไปหลักสิบหลักร้อยคอยพูดจา ช่วยกัน อย่าให้เหมือนเมื่อคราว ที่เราได้ทำพลาดมา ก็อย่าให้ซ้ำเสียน้ำตา ให้เธอและเขาเข้าใจ และให้อภัยเหมือนที่เคยช่วยกันว่า ถูกไหม ฉันขออย่าให้ซ้ำกันเลยทำไม ให้ลงไปกันด้วยดี
เด้อ เราก็ ไป นายเป็นนักร้องนำนายอยู่ข้างหน้าพวกเราเป็นเครื่อง
โอ้ย ผักจนจะตกเวทีแล้วเนี่ย
เป็นหางเครื่องให้ฮะ
เอาเราเต้นเต้นอยากดูระบำ
พี่รุจคิดท่าอะไรจะทำ
เจอ
เราแบบว่า basic แน่นมาก
ทำตามเราเริ่มจากคอแข่งกันขอโทษ
มา
แล้ว
เราคิดเองนายอย่ามาคิดให้เรา
ไม่ไง
เดี๋ยวมีท่าประหลาดแบบอย่างนี้มาเอา
ถ้าจะทำได้นะ
เล่นเองตลอด
เอาไป
ทบทวนกันดูสักทีดีไหม แล้วเผื่อใจ สักหน่อย ให้นับหนึ่งไปหลักสิบหลักร้อย ค่อยพูดจา อย่าให้เหมือนเก่า ที่เราที่ทำผ่านมา ก็อย่าให้ซ้ำเสียน้ำตา ให้เธอและเขาเข้าใจ และให้อภัยเหมือนที่เคย ลงเอยกันด้วยดี ได้ไหม ฉันขออย่าให้ซ้ำกันเลย ลงเอยกันด้วยดี ขอจงลงเอย ด้วยดี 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 ด้วยดี
เออ เอออ่ะ สักหน่อยสักหน่อย เย่
Check it out
ชิคดา
I wanna do
ชิคดา
one time here we go let's go
อะไรนาย
จบแล้ว
yeah
โอเคใจเย็นใจเย็น ผมชอบฮาดี
อะไร
ขอฮุกเพลงแช่ม
นี่เห็นเราเป็นตลกเหรอ
ขอฮุกเพลงช่อมอีกรอบหนึ่ง
อะไรนะ
ขอฮุกเพลงแช่มอีกรอบหนึ่งอยากฟัง
เพลงแช่มอะไรวะ
กรุณาฟังให้จบผมชอบ
กรุณาฟังให้จบ เอาเวอร์ชั่นไหนเอา speed 1 2 หรือ 3
เอาเวอร์ชั่นบอสซ่าผสมกับบอสโนวา
ไปร้องเองไป
เป็นยังไงวะ
จะร้องยังไง
เอา step 1 2 หรือ 3
เอา step แบบเร็วที่สุดเท่าที่จะร้องได้
เร็วที่สุด หลับตาแล้วเห็นแต่ไม่ได้เธอไม่กันเท่ากับเธอไม่เธออยู่เป็นประจำแต่มันก็รอไว้ก็เธออยู่ทุกเช้าค่ำดูจะทำยังไงอย่างมีเธออยู่ยังไงเธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตมีกิจการตลอดชีวิตไม่ใช่ว่าเธอจะมีบุตรได้ในแต่นี้ประกันฉันเลยคิดยังไงกับฉัน
เดี๋ยวก่อน
แล้วแต่เธอ
ผมว่าไปบอกผู้หญิงคนไหนผู้หญิงคนไหนแม่งก็ไม่รู้เรื่อง
ถูกใช่ไหม ไม่ฟังอ่ะ
อ้าวก็บอกเอา
ตั้งแต่คำแรก
speed 3เราก็จัดให้
นะฮะอ่ะเรามีหนึ่งเพลงนะครับเป็นเพลงสุดท้ายแล้ว